ซาลาเปาไส้หมูแดงเหรอคะก็ปกติถ้ามาทานกับเพื่อนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะสั่งกันมาแบบหลายเข่งเลยอะค่ะ อือหือเพราะว่าเพื่อนๆชอบทานกันเพราะว่าที่เนี่ยซาลาเปาที่เนี่ย เนื้อ หมูแดงเนี่ยเยอะมากแถมว่ารสชาติก็แบบว่ากลมกล่อม หวานกำลังดีเลยค่ะ ฮะเก๋าของที่นี่เป็นเมนูส่วนตัวที่เปิ้ลชอบทานอยู่แล้วก็คือกุ้งที่เนี่ยตัวโตมากเต็มคำ โดยปกติเปิ้ลจะนัดเพื่อนๆมาทานตอนวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะโดยแล้วแต่ใครว่างก็จะชวนมาทานกันที่นี่เป็นประจำเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็ชื่นชอบห้องอาหารฮ่องกงฟิชเชอร์แมนอยู่แล้วโดยเฉพาะเมนูติ่มซำเนี่ยค่ะมื้อกลางวันเป็นมื้อที่อิ่มอร่อย
บาร์บีคิวหมูกรอบนะคะตัวหมูเนี่ยจะ กรอบข้างนอกนะคะแล้วก็จะนุ่ม จะมีความฉ่ำในรสชาติค่ะจะไม่แห้งนะคะอร่อยมาก เนื้อนุ่มค่ะ ปลาสดเนื้อนุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะแล้วก็เข้มข้นเหมือนกับเนี่ยค่ะความข้นของซุปเลย ปกติจะพาลูกค้ามาทานที่นี่เป็นประจำนะคะชอบการบริการของที่นี่ค่ะก็เวลาที่ลูกค้ามาทานอาหารที่นี่เขาก็จะเอาใจใส่ดูแลทั้งเราแล้วก็ลูกค้าเราด้วย
ที่สั่งเป็นประจำก็จะเป็นสุกี้ยากิดีไลท์อะค่ะ ก็เป็นเพราะว่าน้ำซุปที่เนี่ยมีรสชาติดีนะคะ แล้วก็หอมชื่นใจที่สำคัญผักก็สะอาด และเครื่องในของเขาเนี่ยก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยอะค่ะ ปกติที่เนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นประจำเดือนด้วย อย่างเช่นเดือนก่อนก็มีซุปหูฉลามฟักทอง แล้วก็มีซุปข้นรังนกเป็น monthly special ทุกเดือนเลยค่ะ
ประทับใจมากค่ะเพราะว่าพนักงานเนี่ยเป็นกันเองแล้วก็ ที่ชอบที่สุดก็คือว่าจะแนะนำเมนูใหม่ๆให้เราเสมอค่ะที่สำคัญเนี่ยโดยเฉพาะเมนูเพื่อสุขภาพเพราะว่าเราสนใจอาหารประเภทนี้มากค่ะ
ใช่